เวทมนต์เหรอเหมือนเป็นแบบมาตาลดามาตาลดา
มันมันสลับมาจากตามาแล้ว แต่ตามาทำไมมาลาไง
ไม่รู้ค่ะ
อ่า เหมือนแบบ นึกว่าเป็นแม่แม่อะไรเงี้ยครับ
คนสวย ไม่มีสติ
มาตา มาหาตา
ไม่รู้หรือไม่รู้จริง
น่ารักน่าเอ็นดูอ่ะ
ชื่อของมนุษย์ที่มีความพิเศษ
เหมือนเจ้าหญิง
ชื่อของเด็กผู้หญิงอ่ะ
รู้แต่ว่ามาตาแปลว่าแม่ แล้วดาไม่รู้
เหมือนชื่อขนมอะไรสักอย่างขนมโบราณ
ที่รักของทุกคนอะไรเงี้ย จริงปะเนี่ยเฮ้ยดูมีความรู้อ่ะ